คุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมายฉันทะความพอใจคือความต้องการที่จะทำใฝ่ใจรักจะทำสิ่งนั้นอยู่เสมอและปรารถนาจะทำให้ได้ผลดียิ่งยิ่งขึ้นไปวิริยะความเพียรคือขยันหมั่นประกอบสิ่งนั้นด้วยความพยายามเข้มแข็งอดทนเอาทุราไม่ท้อถอย จิตตความคิด คือตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำและทำสิ่งนั้น ด้วยความคิดออกจิตฝักใฝ่ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านและลอยไป วิมังสาความไตร่ตรองหรือ ทดลองคือมันใช้ปัญญาพิจารณาใครครวญตรวจหาเหตุผลและตรวจสอบค่อยยิ่งย่อนในสิ่งที่ทำนั้นมีการวางแผนวัดผลคิดค้นวิธีแก้ปรับปรุงของเราจักไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่หดหู่ในภายใน ไม่ฟุ้งซ่านไปภายนอกและเธอมีความสำคัญในเบื้องหลังและเบื้องหน้าอยู่ว่าเบื้องหน้าฉันใดเบื้องหลังก็ฉันนั้นเบื้องหลังฉันใดเบื้องหน้าก็ฉันนั้นเบื้องล่างฉันใดเบื้องบนก็ฉันนั้นเบื้องบนฉันใดเบื้องล่างก็ฉันนั้นกลางวันฉันใด กลางคืนก็ฉันนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันก็ฉันนั้นเธอมีใจเปิดเผยไม่มีอะไรหุ้มห่ออบรมจิตให้สว่างอยู่